How to นะคะ หลังฉีดฟิลเลอร์ต้องทำยังไงบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ หลังฉีดฟิลเลอร์นะคะ ห้ามนะคะ กดนวดคลึงบริเวณที่เราฉีดฟิลเลอร์ร้อนทุกชนิดนะคะ ห้ามอบ steam อบซาวน่านะคะ ห้ามนวดหน้าขัดหน้าเลเซอร์นะคะห้ามออกกำลังกายไวน์ดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ หลัง
สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาแนะนำนะคะ how to นะคะ หลังฉีดฟิลเลอร์ต้องทำยังไงบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ หลังฉีดฟิลเลอร์นะคะ ห้ามนะคะ กดนวดคลึงบริเวณที่เราฉีดฟิลเลอร์นะคะ แล้วก็เลี่ยงการแต่งหน้า 24 ชั่วโมงค่ะ ถ้าสมมุติว่าถ้าระบมก็สามารถประคบเย็นได้นะคะ และสิ่งที่ต้องห้ามเลยก็คือความร้อนทุกชนิดนะคะ ห้ามอบ steam อบซาวน่านะคะ ห้ามนวดหน้าขัดหน้าเลเซอร์นะคะ ห้ามออกกำลังกายหนักๆเนาะ 3 วันแรกนะคะ งดการดื่มไวน์ดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ หลังเติมฟิลเลอร์ไปต้องดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ดื่มน้ำประมาณวันละ 8-10 แก้วนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเนาะเพื่อจะให้ฟิลเลอร์อยู่กับเราได้นานขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครนะคะหลังทำไปรู้สึกว่ามีอาการเขียวช้ำนะคะสามารถทายาลดช้ำได้หรือว่ากินยาลดช้ำได้นะคะ แต่ถ้าเขียวมากๆนะคะ หรือว่ามีอาการปวดนะคะ หลังทำเนี่ยค่ะแนะนำว่าควรไปปรึกษานะคะคุณหมอที่ทำการฉีดฟิลเลอร์ให้หรือว่าโทรไปที่คลินิกนะคะ มันจะดีกว่านะคะ เพื่อจะได้ดูว่าที่เราเป็นเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ การไปพบหรือว่าไปถามที่คลินิกก็จะดีที่สุดนะคะค่ะส่วนอาการอื่นๆนะคะที่เกิดขึ้นได้หลังเติมฟิลเลอร์นะคะ ใน 1-3 วันแรกอาจจะมีการปวดๆตึงๆได้นะคะ ถ้าปวดไม่มากนะคะ สามารถกินยาพาราเซตามอลได้ค่ะ หรืออาการเขียวช้ำนะคะ อาการเนี้ยก็จะหายได้เองภายใน 7-14 วันนะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามกันไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ